สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้แนะคนหนุนประยุทธ์ไถ่บาป เอาเข้ามา ก็ช่วยกันไล่ออกไปด้วย ชี้กลุ่มหมอหน้าแต่งดำคือสัญญาณเตือนสุดท้ายของรัฐบาลประยุทธ์ โดยเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวนภาพร เพชรจินดา สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ได้โพสต์ข้อความเรียกร้องให้คนที่เคยสนับสนุนรัฐประหารช่วยกันเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีออกไปเพื่อเป็นการไถ่บาป โดยได้ระบุว่า สบค ควรนำตัวเลขคนฆ่าตัวตายรายวันมารายงานด้วย เพราะถือว่าเกิดจากผลพวงของพิษโควิดเหมือนกัน พร้อมเรียกร้องให้คนที่เคยสนับสนุนรัฐประหารช่วยกันเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปเพื่อเป็นการไถ่บาป สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันสูงขึ้นจนสร้างความวิตกให้กับทุกฝ่าย ว่าหากรัฐบาลไม่ปรับแก้นโยบายหรือมาตรการที่ผิดพลาดภายในเดือนสิงหาคมนี้ เราคงจะได้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจนเกินศักยภาพของระบบสาธารณสุขจะรับได้ เนื่องจากเราไม่มีระบบการตรวจคัดกรองเชิงรุกที่เพียงพอ การขาดเตียง ไอ ซี ยู รักษารวมทั้งปัญหาการบริจาคจัดการวัคซีนที่ไทย คงเป็นประเทศเดียวในโลกที่ประชาชนต้องจ่ายเงินซื้อวัคซีนเอง ตอนนี้พลเอกประยุทธ์จึงมีทางเลือกอยู่เพียงสองทางให้ตัดสินใจ นั่นก็คือต้องรื้อโครงสร้างการแก้โควิดทั้งระบบ เช่นยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วยุบสบค เพื่อให้ฝ่ายสาธารณสุขขึ้นมาคุมนโยบายแทน หรืออีกทางหนึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องกล้ายอมรับความจริงด้วยการยอมถอยออกไป เนื่องจากคนทั้งสังคมเห็นพ้องกันแล้วว่าสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้เกินความสามารถที่คนชื่อพลเอกประยุทธ์จะบริหารจัดการได้แล้ว แต่หากยังดื้อดึงไม่ปรับทั้งนโยบายและไม่ยอมถอยออกไป ก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ นั่นคือภัยที่เกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดของผู้นำ จนทำให้คนทั้งประเทศอยู่ในภาวะเสี่ยงตาย ดังนั้นใครที่มีส่วนเอาพลเอกประยุทธ์เข้ามา ก็ควรจะช่วยกันเอาออกไปจากระบบการเมืองด้วย ถือเป็นการไถ่บาปที่เคยมีส่วนสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เข้ามา จนทำให้ประเทศต้องอยู่ในสภาพวิกฤตรอบด้านเช่นนี้ ฟังการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นรายวันของสบคแล้ว รู้สึกหดหู่ใจ เพราะคาดเดาไม่ได้ว่าตัวเลขมันจะไปหยุดอยู่ตรงจุดไหน นี่ยังไม่นับรวมตัวเลขคนฆ่าตัวตายรายวัน ที่สบคควรจะนำมารายงานให้ประชาชนทราบด้วย เพราะถือว่าเกิดจากพิษโควิดเหมือนกัน ล่าสุดกลุ่มหมอไม่ทน นัดแต่งดำประท้วงความล้มเหลวของรัฐบาล และเรียกร้องให้นำวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งถือเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้าย ไปยังรัฐบาลว่าต่อไปนี้จะไม่มีใคร ยอมทนกับการบริหารที่ล้มเหลวทุกด้านของพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต้องเรียกสลิ่มทั้งหลายมาเอาตัวคืนไป ส่งของเร็วๆคุณภาพต่ำตกสเปคมาเป็นนายกมารับคืนไปโดยด่วน นกหวีดพวกนี้พวกมันยังไม่สำนึกด้วยนะ ว่าไล่นายกดีๆออกไป แต่กลับได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อย่างที่เห็นๆกันนั่นแหละ หน้าตัวเมียทั้งนั้นคงไม่กล้ารับความจริงในสิ่งที่พวกเขาทำหรอกครับ มองดูผลงานอันแสนห่วยเถอะนะ จากนี้ไปก็วันละ ห้าพัน หกพัน ละ แล้วเดี๋ยวก็ ห้าแสน คนหรือล้านคน อยู่แค่เอื้อมมือละยุคนี้ มันไม่ออกมาพูดกันเลย กลัวชาวบ้านว่าโง่เลือกตัวผิด คนพวกนี้เขาเรียกว่าสลิ่มส่วนมากมักจะไม่ค่อยจะยอมรับความจริงหรอกค่ะ มีแต่คนไล่ออกเกือบจะทั้งประเทศ ออกไปเถอะนะประยุทธ์ ออกไปเถอะนะจ๊ะประยุทธ์ งานนี้สุดทนรัฐบาลประยุทธ์ ลุกฮือทั้งแผ่นดิน หมอไม่ทนแล้ว นัดแต่งดำทั้งประเทศ บุกทำเนียบพุธนี้ เรียกร้องสบค ดันวัคซีนดีๆเป็นวัคซีนหลัก เปิดทางประชาชนได้ฟรีไฟเซอร์และโมเดอร์นา โดยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจ We the People ได้โพสต์ข้อความ แถลงการณ์หมอไม่ทน ที่เชิญชวนแสดงพลังติดโบดำ สวมเสื้อดำ เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และผุดแคมเปญ โควิดอินเดียมาแล้ว โควิดแอฟริกามาแล้ว ปลดล็อกวัคซีนตัวอื่นด่วน ให้ร่วมลงชื่อได้ที่ change dot org ทั้งนี้มีข้อความระบุว่า แถลงการณ์หมอไม่ทน เรื่องร่วมแสดงพลัง ติดโบดำ สวมเสื้อดำทั้งประเทศ ในวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จากเหตุการณ์เอกสารการประชุมเฉพาะกิจร่วมระหว่างคณะกรรมการด้านวิชาการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค คณะทำงานวิชาการด้านบริหารจัดการและศึกษาการให้บริการวัคซีน ซึ่งเป็นการประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ในมติไม่ได้มีการพูดถึงการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ เพื่อเป็นการกระตุ้นเข็มสามให้กับบุคลากร ทางการแพทย์ซึ่งเป็นด่านหน้า แม้จะได้รับวัคซีนครบแล้วแต่ยังมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ ยิ่งไปกว่านั้นประชาชนส่วนมากยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแม้แต่เข็มแรก หมอไม่ทนจึงขอเชิญชวนทั้งประชาชน และบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมสวมเสื้อดำติดโบดำในวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด และยื่นข้อเรียกร้องต่อนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ ผอ.สบค ดังนี้ หนึ่ง นำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้ได้เร็วที่สุด และนำมาใช้เป็นวัคซีนหลักในการป้องกันการระบาด โดยจะต้องเปิดเผยขั้นตอนการดำเนินการให้ประชาชนได้รับทราบ สอง นำวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นวัคซีนฉีดกระตุ้นเข็มสามแก่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ต้องการฉีดทุกท่าน สาม เปิดเผยสัญญาการสั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาและซิโนแวค รวมถึงวัคซีนอื่นๆที่ทางรัฐบาลไทยจะทำสัญญาในอนาคต เพื่อทำให้เกิดความโปร่งใสและพิสูจน์ให้ประชาชนได้ทราบว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ปัญหาการระบาดอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน สี่ เปิดเผยบันทึกการประชุมในการประชุมเรื่องวัคซีนและการบริหารจัดการการระบาดโควิด สิบเก้า เป็นข้อมูลข่าวสารสาธารณะทั้งหมด ห้า โควิด สิบเก้า สามารถแพร่กระจายผ่านอากาศ การสวม เอ็น เก้าสิบห้า จึงไม่เพียงพอต่อการป้องกันการติดเชื้อ รัฐจำเป็นต้องจัดหา เอฟ เอฟ พี สาม หรือ เอ็น เก้าสิบเก้า เพื่อป้องกันการติดเชื้อในบุคลากรทางการแพทย์ ทุกนาทีที่ล่าช้า คือชีวิตของประชาชน เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน พวกเราในฐานะบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน กำลังจับตาดูการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้าข้อเรียกร้องไม่ได้รับการตอบสนองขอเสนอให้ทีมแพทย์และบุคลากร ลาพักผ่อนหรือลากิจคนละเจ็ดวันไปเลยครับ จะได้จบๆกันไปสักที สงสารหมอนะคะ ที่แม้แต่หมอพวกคุณกันเองยังไม่สนใจใยดีพวกเดียวกันเลย ฉีดวัคซีนเฮงซวยให้แต่บางครั้งในอดีต ที่พวกหมอบางส่วนหรือว่าส่วนใหญ่ออกมาเป่านกหวีดไล่นายกปู พร้อมทั้งหอบหิ้วเอาความพินาศในทุกส่วน และเกือบทุกชีวิตต้องมาทุกข์ทรมานกับผลงาน ชิ้นโบแดงของพวกคุณ หมอพยาบาลต้องร่วมกันแสดงออกที่มากกว่านี้ครับ แค่นี้ไม่สะเทือนถึงท่านๆหรอกครับ คนตาย สองพัน กว่ายังเฉยๆเลย เพราะไม่ใช่พ่อแม่ของพวกท่านจริงๆจึงไม่รู้สึกอะไร ทำไมไม่ออกมาไล่เหมือนตอนหนีคนไข้ ออกมาไล่นายกปูล่ะคะ หมอใส่เสื้อดำติดโบดำมันจะช่วยหรือแก้ไขอะไรได้บ้าง ออกมารวมพลังกับประชาชนและพวกเด็กๆสิคะ มารวมพลังกัน ทำแค่นี้ มันแก้ที่ปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุ ที่ทำให้เป็นเหตุนะคะ ฝากไว้ให้คิด ยุคจำนำข้าว หมอพยาบาลดารานักร้อง ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงยังออกมาเต็มถนนยุคนี้เดือดร้อนกันทั่วหน้า ดารานกหวีดแถวหน้าหายหัวกันไปไหนหมด ไม่ออกมาเรียกร้องให้กำลังใจคุณหมอกันบ้างหรอ นัดหยุดงานเลยครับ เอาให้มันจบๆ แต่งดำไม่ไม่รู้สึกรู้สาหรอกครับ สนับสนุนค่ะ แต่ว่ามันจะรู้สึกหรอคะ มันหน้าด้านขนาดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี